ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแบมบี้ Channel อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอยู่ Koh Lipe วันที่ 3 หรือวันที่ 4 แล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงกำลังจะเที่ยงนะคะทุกคน เราเพิ่งตื่น เดี๋ยวจะไปทานข้าว มันมีร้านก๋วยจั๊บหน้าโรงเรียน ใกล้ๆรีสอร์ทที่เราอยู่เดินไปประมาณ 2 นาที 3 นาทีประมาณนี้ค่ะ ก๋วยจั๊บอยากกินก๋วยจั๊บ เขาบอกว่าก๋วยจั๊บหน้าโรงเรียนอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปทาน ร้านก๋วยจั๊บหน้าโรงเรียนอร่อยมาก อันนี้เป็นวิวตอนทานข้าวเที่ยง วิวดีมาก น้ำทะเลใสมากค่ะทุกคน Thank you.
This one.
I don't know how to use this one. <laughs>
Yeah, yes.
ลงรีสอร์ทที่เราพักจะอยู่ฝั่งนู้น เดินมาประมาณ 3 นาที แต่วันนี้แดดจัด แดดแรงมาก กินเสร็จแล้วก็จะกลับห้องพัก ไปเล่นน้ำทะเลที่หน้าห้องของเราชิวๆ <laughs> How this is? ผัดซีอิ๊ว
This noodle good. Big.
Yes. You like it? You like big, yes? I think you don't like it, but I never order for you this.
Still good. But good on the back. But they don't have.
Good what on the what?
Udon noodle.
Ah, maybe to Thailand. มีคนจะไปพายคายักด้วย ดู เขาน่าจะพายไปเกาะนู้นใช่ไหม เกาะนู้น เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ช่วงเย็นๆเราก็จะไปพายเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันร้อนมาก ทานข้าวกันค่ะทุกคน ก๋วยจั๊บหน้าโรงเรียนอร่อยมาก บอกเลย recommend กรอบกรอบ
Yeah, I
โอเค
Can I try your excuse me?
No. Banana shake.
ขอบคุณครับ
กล้วยปั่น
Ah, you put them nice.
I'm sorry. ลาเต้เย็นไปแล้ว น้ำใสมากๆทุกคนน้ำใสจริงๆ จะพูดกี่ล้านรอบพันล้านรอบก็คือน้ำใสน้ำสวยจริงๆกำลังจะเดินไปที่ร้านค้านะคะ ตอนแรกว่าจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ว่ามันร้อนมาก ก็เลยหาร้านค้าใกล้ๆนี่แหละ ใกล้ๆรีสอร์ทที่เราพักเนี่ย มันมีร้านค้าร้านขายของเยอะอยู่นะก็ยังมีคนพื้นที่อาศัยอยู่ปกตินะ ไม่ได้ว่าเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ผู้คนจะย้ายออกอะไรไม่ใช่นะคะ คนก็อาศัยกันตามปกติเนาะ จากรีสอร์ทที่เราพักไป Walking Street ถนนคนเดิน เดินไม่นานนะ เดินประมาณ 10 นาทีมั้ง ไม่ถึงถ้าเดินเร็วน่ะ <laughs> มีร้านค้าด้วย ร้านขายลูกชิ้น ส้มตำไก่ย่าง Oh my god smell อยู่นี่เขาดูดกัญชาเป็นเรื่องปกตินะทุกคน ร้านขายเต็มเลย เราเดินไปก็เวียนหัวไปนะทุกคน เพราะว่า กลิ่นมันแรงมาก Oh my god สรุปเราก็เดินมาถึงเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ โอ้ร้อนมากไผมีผัวฝรั่งกะเตรียมตัวย่างไว้เด้อ เธอ เดินเยอะมาก เข้าไปเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนนะ เขาไม่ให้ถ่าย เดี๋ยวเจอกันข้างนอก ออกมาจากเซเว่นแล้วค่ะ เดี๋ยวนี่แหละ เราจะแวะซื้อร้านขายกล้วยทอดนะคะ ร้านมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละพอดีว่าตอนที่เราเดินมาน่ะ เรามองเนาะมันมีพี่สาวสองคนซื้ออยู่เขาก็เลยแนะนำว่าร้านนี้อร่อยนะคะพี่อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแวะซื้อ ร้านกล้วยทอด ผู้คนที่นี่ก็ nice มากค่ะ นี่เจอร้านแล้ว
ขนมถ้วย banana fry banana
เอารวมได้ไหมคะกล้วยกับมันชุดหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
จำปาดะครับ
อ๋อ
ลองชิมดู
<laughs> เอารวมกันเลยได้ไหม
กี่บาท
ชุดเท่าไหร่คะ
50 บาท
โอเคค่ะ จำปาดะทอด ได้มาแล้วนะคะทุกคนชุดละ50 บาท ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ร้านขายไอศกรีม เพราะว่าหนุ่มตาฟ้าบอกว่าอยากลองทานไอศกรีม ไอศกรีมกะทิสดแวะซื้อไอศกรีมทุกคน ไอศกรีม ไอศกรีมค่ะ Honey, one, yes. อ๋อ Which one? Waffle or cup? Waffle ค่ะ เท่าไหร่คะ Honey, can you give me 20? ใส่ค่ะ แล้วก็แดงมะนาวโซดาแก้วหนึ่งค่ะ อ่าฮะ Be careful. Leave this here, honey. I order something. กลับมาจากเซเว่นแล้วค่ะ ถึงห้องแล้ว อันเมื่อกี้เราสั่งน้ำอะไรวะ น้ำแดงมะนาวโซดา แต่ว่าได้น้ำอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แต่ก็อร่อยอยู่ ปกติเราเป็นคนไม่ดื่มอะไรซ่าๆนะ แต่ว่าอากาศมันร้อนมาก เราก็เลยแบบคิดอยากกินอยากดื่มแบบนี้เนาะ มีเรือมาจอดที่หน้าห้องของเราด้วยดู
Huh? Why? Honey, why?
I put to freeze. You will eat now or what? I don't know. So put to freeze.
We don't. Honey, I will smoke first, then I will go to sea. People will see, honey, when I smoke.
Here.
Yes.
100 there.
หนึ่งวันของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยู่ที่ Koh Lipe ตื่น แล้วก็กิน แล้วก็นอน ใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะ ชิลๆสบาย ไม่รีบร้อน ชีวิตที่ไม่รีบร้อนคือชีวิตที่มีความสุขสำหรับเรา <laughs> คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวรอดู EP ต่อไป ว่าเราจะทำอะไรบ้าง โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย